สบายดีพี่น้อง โอ้แล่นขึ้นแต่ชวนหมักโม่พี่น้องเอ้ยหัวคิดหัวขวำพยาพามโทรไป กำลังหาบน้ำหดหมักโม่พี่น้องเพราะว่าช่วงแรกมันจะหาป้าโถบ่าข่อย เดี๋ยวว่า เบิ่งพี่น้อง บ่า บ่าพี่น้อง ใช่ว่ามันจังเจ็บ กำลังฮดแล้วกำลังฮดพยาพามโทรไป อ้าวมันว่าบ่อนไม่ทานหัก ชูกับเขามาแน่ว่าสัน มาเอาซอยกูแน่ว่าสัน กูบอกไว้แต่ได้นี่ว่าสัน นี่กระทามาเป็นหยังเสียงหายแหวกแหวก เขามากับสภาพคือที่เห็นเลยพี่น้อง เบิ่งเกี่ยวคอเลย ทางเสียงหายใจ แต่ว่างวดนี้เป็นต่างเก่าพี่น้อง นางไอพร้อม แต่เก่าเป็นงวดก่อนมันบ่ได้ไองวดนี้ไอพร้อมพี่น้อง สังเกตคอเลยพี่น้อง โอ้
นอนก็ ให้เขาส่งลงหมอใหญ่ก็นอนก็จะได้นอน แรงยามเช้าเรียบไปพามจะได้ไปเปลี่ยนนะ อยู่กับเจ้าว่าเท่านั้นนะ
เขาบ่ส่งดอกคลินิกก็เจ้าก็มีอันอบอันเอฟคือกัน เอา พวกหนาเฮียงลูก นอนก็บ่ได้เปิดแอร์ดอกพี่น้องมีแต่เปิดพัดลมเมื่อคืนนี่ก็เปิดพัดลมบ่ได้เปิดแอร์
ฮ้อนอะไรยังเปิด
คันบ่ฮ้อนก็บ่ได้เปิดพี่น้อง เห็นนั่นได้ก็คือจังหวะเป็นอันพิษมันเบิดโลกอันนี้มันเป็นจังไดวะ โอ้เสียงหายใจเรา เบิ่งเจาะคอเราด้วยพี่น้อง ไม่ใช่เมื่อยเนาะเมื่อยบ่ลูก เราเมื่อยอยู่ข้าง เขาเท่าไหร่วะ ไม่ใช่ลาวเวียดบ่เฮ้ย
ลาวเวียดมันสิเซาเลยอยู่
มันก็เซาปกติหั้นแหล้ว คันมันเป็นหวัดเป็นไอมันก็ขึ้นอีก
วัด
ว่าลาวเวียด
วัดนี่เกือบปีแล้วยังบ่เซาอยู่ ขี้มูก
แต่ว่าลาวเวียดนี่ มันสิค่อนข้างแพง ลาวเวียด สิเสวยก็สิแพงอยู่ 6-7 แสนก็อยู่ไทย 6-7 แสนก็สำคัญ โอ้ย แต่ละคลินิกก็มันบ่คือกันเด้ การรักษาก็ได้ ดมยาก็ยังให้บ่คือกัน เข้าไปในสุขศาลาบ้านเฮานี่ก็ยาแบบนึงเขาให้นะ กินแล้วมันบ่ค่อยลง มันเป็นยาอันนะ เขาเอิ้นว่ายามันยาอ่อนเนาะ ออกมาทางนี้พี่น้อง บ่ได้ไปทางพุ้น แฮงกะซ้อมอยู่พี่น้องเอ้ย ย่านเพิ่นขึ้นนะ ซ้อม ค่ำมาคันสิเย็นๆ น่ะ ใส่เสื้อให้สองโต นางมันเป็นคนขี้ฮ้อนบัดนี้ ใส่หลายโตบัดไห้ คันเฮาใส่แขนยาวให้ คันหนาวส่ำหนึ่งพัด
ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ ตุ้มผ้าห่มก็บ่เคยตุ้มใส่ตีนจักเทื่อ
ใส่แต่เอิก คันไปตุ้มใส่ตีนนี่แม่นบ่ได้โลด
ตีนยันออก
ยันออก เข้าไปกุมตุ้มไห้
นอนหลับอยู่ก็หูเมื่อได้เด้อ
ก็ถ้าไปปกตีนนะพี่น้องเอ้ย
น้อยเท่าใหญ่ กระทั่งปกปลาตีนปลา อยากโชว์ตีน
ไป พี่น้องเอ้ย โอ้ย แต่อีตนคนน้อยพี่น้อง พิงซะลูก ลาเมื่อยบ่ลูกวะ บ่ป้อนกันยัง โอ้ย ເຂົ້າມາຮອດໃນເມືອງແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍອີກ ເປັນລົດໄຖໃຫຍ່ນີ້ ຄິດຮອດລົດເຮົາເດ້. ຄິດຮອດລົດອີ່ຫຼ້າເດ້ ນັ້ນລະ.
ຊ່ວງນີ້ຍາມນັ້ນແຫຼະ ຈັງເປ້ຊ່ວງນີ້ອອກງານແລ້ວ.
ບໍ່ມີເອັມຫຍັງ.
ເອັມອັນນີ້.
ສວຍເດ້.
95 ນີ້.
ໂອ້ຍ ເມື່ອຍນຳອີ່ຫຼ້າ ຫາຍໃຈເດ້ລູກ. ເມື່ອຍນຳເດ້ ແມ່ເມື່ອຍນຳເດ້ລູກ. ຢາກຄືຕາມັນເຫຼືອກນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ແບບຢາກຄືແບບຕາມັນສົ້ນ ມັນເມື່ອຍຫັ້ນນະ ແບບຢາກຄືຕາສົ້ນຕາລອຍ ຄົນເມື່ອຍຫາຍໃຈ ເອົາໄວ້ເຫິງບໍ່ໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃຄແຕ່ວ່າມີລົດເປັນຂອງເຈົ້າຂອງນີ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຫັ້ນເປັນນີ້ກໍພໍໄດ້ຫອບລູກໄປ. ມີລົດໃຫຍ່ກໍດີຢ່າງໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ມີລົດຈັກກໍດີຢ່າງໜຶ່ງ ດີເບິດສອງ ຄວາມສະດວກສະບາຍກໍບໍ່ທໍ່ລົດໃຫຍ່ແຫຼະ. ໂອ້ ລູກຊີ້ນແຊບ. ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຄົນທັງຫຼາຍຈັ່ງພະຍາຍາມ ພະຍາຍາມຢາກໄດ້ລົດໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຜກໍຄືກັນເບິດ ຄວາມຝັນຂອງຫຼາຍໆຄົນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໃນການມີລົດໃຫຍ່ ຫຼືວ່າລົດວີໂກ້ ຣີໂວກໍຕາມເນາະ ບໍ່ວ່າຊິເປັນລົດອີ່ຫຍັງ ມາໃຊ້ໃນຄອບຄົວເຮືອນຊານ ຄວາມຝັນຂອງຫຼາຍໆຄົນ.
เพราะว่า มันกะเฮ็ดให้การไปมาสะดวกสบายเนาะ ไปหั้นไปนี่ เว้าพื้นว่า ไปไสกะสะดวกสบายพี่น้องเอ้ย รถจักรกะสบายไปอีกแบบ แต่คันไปหั้นไปนี่แบบบ่ได้ไปเบิดครอบครัว มันกะบ่ส่ำรถใหญ่พี่น้องเอ้ย ซั่นคนทั้งหลายได้สิอยากมีเนาะ คือนี่แหละนี่ พอได้หอบขึ้นรถนั่นนี่ กะบ่ได้ตากลมตากหยัง ถึงสิบ่งามบ่หรูบ่หรากะตามมันเนาะพี่น้อง คะแนนว่าได้ เฮามีเฮาได้กะไคกว่าบ่มีบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย หมอแล้วพี่น้อง ยังนั่งรอพี่น้อง อุ้ย
นี่ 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 เอาลูก เอาลูก มันบ่ต้องนั่นนะครับ เอาลูก เอาลูก
มาคราวนี้บ่คือคราวก่อนพี่น้อง
เขาเ
จ้ากวดปอดกวดหยัง ยังบ่ได้อันนั้นซ้ำ บ่ได้อบบ่ได้เอฟหยัง จักเครื่องแม่นหยังดอกพี่น้อง บ่ฮู้
อย่า
มาถืกบ่อนอยู่บ่
อ
อกแต่โรงบาลละพี่น้อง
มาลูกค้า
เสียงหอบยังเหมือนเดิม คือว่าแหละเนาะ กะบ่แม่นยาวิเศษเด้ เฮากะจิบไป สิไปเซาโลด
นี่เฮากินบ่เบิด
ได้ฉีดยาพี่น้อง บ่จักกวดปอด ปอดติดเชื้อ มีแต่เพิ่นบอกจั่งซั้น ปอดติดเชื้อหลอดลมอักเสบ ปอดขึ้นบ่ โรคปอดกับโรคหอบนะมันคนละอันกันหมอว่าพี่น้อง บ่ได้เป็นหอบแต่เป็นโรคปอดขึ้นซื่อๆ ปอดขึ้นซื่อๆพี่น้อง ไอ้คนละอันเนาะเพิ่นจังว่าไปกวดปอดเพิ่นว่ากวดเบิ่งว่ามันเป็นหอบบ่หรือว่าปอดขึ้นเพิ่นว่า สุดท้ายแล้วก็บ่ได้เป็นหอบว่าซั่นมีแต่ปอดขึ้น
บอกชื่อเลขเนาะ มันก็ชุ่มชุ่มหาไป
ได้ซักยาเข็มหนึ่งพี่น้อง เมื่อแล้วก็เอายาให้กินยาก็กินแต่เช้ากับแลง
โอ้ ตาต่ำบนมีเลย
แต่ว่าราคาก็หนักเติบพี่น้อง หนักก็สู้ได้พี่น้องคะแนนว่าเซาหั้นนะ ยาเข็มหนึ่งแล้วก็กวดคอหูตา เอ็กปอด แล้วก็ ยาสี่อย่าง เบิด720,000พี่น้อง พันกว่าบาทหน่อยๆ คันเงินขึ้นก็พันหนึ่ง เงินลงเงินอีกก็พันกว่าบาทหน่อยๆ
แล้วก็เช่า
เอาลูกกันไหนก็เศร้าฟังเสียงหายใจนะพี่น้อง เฮ็ดหยังอะน่ะ มาหน่อย แต่บ่ได้อบเนาะบ่ได้อบบ่ได้พ่นนะพี่น้อง การรักษาเห็นบ่แต่ละบ่อนก็บ่คือกันเห็นบ่พี่น้อง
ต่างกันทั้งหมดทั้งนี้บ่ซักระยา
ต่างกันได้ทางนี้ไปซักแต่ยาเฮาไปโรงหมออั่นโรงหมอใหญ่น่ะเพิ่นมีแต่อบปอดกับอันนั้นเนาะ ก็ใส่ยาอันน่ะผัดใส่ยาใส่เข้าเส้นเลือดก็สามารถซักคือกันเนาะแต่คนละแบบกัน แต่มีอบนำอันนี้บ่มีอบพี่น้อง
มัน700,000เท่าไหร่
720,000เขาน้อยเดียวเขาแป๊บเดียวเบิด720,000ออกมา
เอกกระเบิด260,000บ่ หรือ250,000
เฮ็ดนำแน่เฮ็ดนำแน่
อ่า เออ อีหล่าเซาเด้อบัดนี้เด้อลูกเด้
อ หล่าเซาเด้อลูกเด้อ อย่าให้มารอบสองเด้อลูก
เจ็บมาเป็นอีกเด้อ เอาเลยเด้อลูกเด้อ ลูกเด้
เซาซะอีหล่าเอ้ย โตกะฮ้อน เมื่อย เมื่อยพี่น้อง เมื่อย โตกะฮ้อน ฮ้อนโตอีนาง อยากให้เปิดไฟ ใจเปิดให้นะ เมือรอฟังเบิ่งอาการพี่น้อง การรักษาก็บ่คือกัน สักยาน่ะ สักยาให้แบบว่า สักยาดีปอดติดเชื้อ กับอันหลอดลมอักเสบเพิ่นว่าพี่น้อง สักยามันสิปัวสองอันนั้น ไข้ก็บ่ได้ขึ้นว่าซั่น โตยูกิคือฮ้อนแท้ซั่นน่ะ โตลาวฮ้อนๆ ได้พี่น้อง แพทย์เพิ่นว่าบ่ไข้ เฮาก็บ่ไข้นำแพทย์นั่นแหละ ซั่นได้สิมาหาแพทย์หาหมอเนาะ พ้อกันอยู่เฮือน พ้อกันอยู่เฮือน